มาสไตล์ลมทะเลนี่ประเภทล็อกคอ เขาเรียกล็อกคงคอยนะครับจับตีแบบเหนียวแข็งจริงๆเอาดูครับ แม่วงนอกแข้งซ้ายเพชรวังหิน มาเตะและถอยออกมาครับเตะซ้ายครับบัง ต้องบังให้อยู่ครับขวาโอ้โห แน่น
แม่ดอกนี้เต็มชายโครงครับ ของฝากจากเมืองลุงนะครับ เอาครับเหน็บไปเรื่อยๆครับขวาของ มงคลชัย เมื่อสักครู่นี้วิ่งกระหอบกระหืดมาครับคู่แรกตอนนี้เครื่องร้อนแล้วน้ำเงินครับแดงจะถอยอย่างเดียวไม่ได้เลยครับ ซ้ายแล้วถอยหลังปูเลงปูเลงนะแม่ ไม่โสภาสถาพรแน่ครับคุณพิเชษ
ขยับเดินเร็วขึ้นครับ ไม่หนีเยอะซ้ายอ่ะซ้ายซ้ายแม่ ถอยเตะนะครับโอ้โหดูฟัดใน แข็งมากๆครับวงในมงคลชัยครับดูครับแม่แต่ว่าจังหวะสุดท้ายครับบิดเหลี่ยมสู้นิดนึง เริ่มกันใหม่ครับ เดินเกมรุกเร็วขึ้นครับมงคลชัย ซ้ายอ่ะขวาคืนโอ้ยลูกนี้เสียหลักด้วยนะครับ โดนแข้งไปปลายเท้าครับ
มาเตะดอกนี้นะครับ มาได้ทรงได้อาการ มาเพชรวังหินถอยนะครับซ้ายโอ้โหน่ากลัวนะครับเพชรวังหิน อาวุธยังแรงอยู่ มงคลชัยครับต้องบังให้อยู่ เอาโดนซ้ายอีกทีครับโดนก็ไปสองแข้งนะครับมาสะอึกสะอื้น
โอ้ย แม่ คนละภาคคนละฝั่งนี่มันเริ่มอร่อยแล้วคุณเป๊กกี้
มา โอ้โหมา
สตอกับ
อัดเข้าไปโอ้ยโดนอีกแล้วครับ
ปลาร้ามาคนละแข้ง
มา เอามาทายาทงูเหลืองเมืองลุง
เอาละครับซ้ายสองซ้าย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย
แม่แต่ว่าแข้งขวานี่มันแน่นกว่านะครับ
แม่ โอ้เสียงพระรองนี่ตูมเสียงตูมใหญ่ครับเอาละครับ ไม่มีอะไรแน่นโอ้ยเจอลูกบิดเข้าไปแม่ คุณเป๊กกี้เอ้ยลูกนี้
อย่างนี้เขาเรียกว่า
ยังไงดี
บิดแล้วเข้าตากรรมการ
โอ้โห
มาล็อกเป็นลงครับ ทีมงานของลมทะเลนี่บอกว่าลูกเก่งของผมครับ แต่อย่าลืมนะครับ ต้องดูด้วยนะครับมงคลชัยไฟนี้เป็นไฟแรกที่ราชดำเนินนะครับ มากับพลังใหม่4ไฟนะครับ ต่อยที่อ้อมน้อยทอ แล้วก็วัดบางปลา วันนี้ติดตามชมครับ มงคลชัยราชดำเนิน หลุดซ้ายหลุด
แกจะถอยไปไหนครับซ้ายของเพชรวังหินมาทีมงานก็บอกให้เดินให้โบกนะครับโบกให้เดินนะครับกองเชียร์ ครับนี่ครับ ทีมงานเซียนฮัลโหลฮัลโหลบอกให้ลุยให้ลุยแม่จวดลงอีกแล้วซ้าย กลายเป็นมวยข้างเชือกไปแล้วคุณพิเชษ
เอาต้องออกนิดนึงครับ พยายามจะชกในเกมรับของตัวเองนะครับแต่ว่ารับเยอะไปนี่แหมนี่ครับแข้งซ้ายมันไม่มีพลังนะครับ ส่วนน้ำเงินออกทีมันแหมมันเน้นมันแน่นกว่าเอาซ้ายมา อ่ะ ปลายยกนะครับอีก1 นาทีซ้ายมาเอาแล้วครับ ได้มา1แล้ว อีกสัก 2-3 ทีเป็นเรื่องนะครับ 2-3 ที ดาวรุ่งพลังใหม่พันธมิตรแดนใต้ส่วนบนเวทีตอนนี้ต้องเร่งแล้วครับ เหมือนกับว่าไม่มีอะไรจะเสียครับด้านของเพชรวังหินต่อยอย่างเดียว
ถอยสุดท้ายก็ขอคองอมาแล้วกาถูกทุกข้อตอนนี้เอา ใครที่ลุ้นฝ่ายแดงก็ต่อยให้ถูกต่อยให้โดนครับ โอ้โหแปลกแกเพิ่งมาตื่นตัวยังไงครับมายกนี้ พอมาไล่ต่อยต้นน้ำกลางน้ำยังไงต้นน้ำเร่งหมดเลยหรือเปล่าเอาถอยอีกแล้วคุณพิเชษฐ์
อืม
แม่ร้อยเอ็ดนี่มีทะเลไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะทะเล ต้องไม่ถอยแล้วครับต้องไม่ถอย
แต่ว่า
อ้าวเพชรวังหินเร็วกองเชียร์จากร้อยเอ็ดรอเชียร์อยู่ซ้ายซ้ายไม่ซ้าย
แต่
แม่แต่โอ้ยโดนขวายแล้วคุณเป๊กกี้
อ้าวแหมร้อยเอ็ดไม่ได้เช็คบินไม่ได้เช็คอินครับ
จบเลย
ร้อยเอ็ดมีแต่สนามบินนะครับ หันไปทาง มุมน้ำเงินนะครับมงคลชัยเกียรติกาเซ็มเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับ